Look what I got today. <laughs> วันนี้มี parcel มาส่งนะคะ เรามาดูกันนะว่าข้างในมีอะไร ไม่แกะกล่องเลย เกือบไม่ได้แล้วเพราะว่าที่อยู่ผิดนะคะ My happiness. ตัวนี้น้องก็รอมานานมาก ก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะ ก็ได้อยู่ แต่ว่าชอบมากๆเลย <gasps> เจนี่ กล่องสีส้มๆ เพื่อนๆ เห็นไหมคะว่ามันคืออะไร นี่คือกล่องสีส้มนะจ๊ะ มีพัสดุส่งมาอีกแล้วนะคะ คุณแข Louis Vuitton again. ทะดาน มันคือ Speedy Nano นะคะทุกคน Speedy Nano น้องน่ารักมากๆเลย จ๊ะเอ๋ บ้าไปแล้ว อุ๊ย โดนกล้องพอดี ทาดา ทาดาดาดา น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนดูดิ โอ้โห ข้างหน้าข้างหลังนะจ๊ะ น่ารักมากๆเลย มีสายให้ด้วย เน็ตโค้ด มีข้างในนะคะ Oh my god นะ so cute. เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้แค่แกะกล่องนะจ๊ะ บ๊ายบาย.